สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ็ดที Travel นะคะ วันนี้ เจ็ดที มาที่นี่พัทยา และตอนนี้ก็มาล่องเรือกับ Ocean Sky Pattaya นะคะ ดูบรรยากาศตอนนี้ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะ แดดเลยแรงนิดนึง เรามาล่องเรือตกหมึกกันนะคะ ตรงนี้เป็นชั้นสองนะคะ ซึ่งยังไม่ให้คนมานั่งนะ เพราะว่าแดดมันร้อน หรือใครจะมาก็ได้นะ เขามีที่ให้นั่งหลบแดดอยู่ชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องข้างล่างกัน เย็นฉ่ำเลยแหละ เมื่อกี้เพิ่งเดินขึ้นมา นี่ก็เป็นห้องให้นั่งรอก่อนนะคะ นี่แอร์เย็นๆ ก็คือสามารถสั่งอาหารรอได้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็นั่งได้นะ แต่ว่าก็จะไม่ค่อยเห็นวิวทะเลสักเท่าไหร่นี่นะคะ วันนี้ก็ทริปพ่อแม่ลูกนะคะ อีกคนตกรอบไม่ได้มาค่ะ ไม่ได้ไปต่อ ห้องรับรองก็ใหญ่นะคะ แอร์เย็นด้วย ก็เดี๋ยวรอแดดมันแดดร่มลมตกนิดนึงอะเนาะ ค่อยขึ้นไปนั่งทานอาหารกัน อันนี้เป็นเรือสำราญขนาดใหญ่นะคะ เขาไม่ได้ล่องไปไหนนะ เขาจอดอยู่ตรงนี้นี่แหละ แค่ว่าให้เราเสพบรรยากาศช่วงค่ำช่วงเย็น
แม่หิวแม่ก็ หน้าบ้านยายแก้วน่ะมันมีขายไง
อืม
เคยไปกินกับไอ้มาวินนี่แหละแล้วก็อร่อยเนาะแต่น้อยเขาชวนไปกินที่ยารีน่าแถวบ้านยายน้อย
อืม
เอออร่อยว่ะเคยกินกับออมสินแล้วมันมันหนาเกินไป
อืม
ไอ้ที่ปั่นปั่นแก้วมันก็มี
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีคนขึ้นมานะ แต่ก็ใกล้ที่จะแดดร่มลมตกแล้วแหละ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่คนเยอะไปหน่อยนะ <laughs> นี่นี่อันนี้ตรงนี้เป็นโซนข้างล่างนะคะ แต่จริงๆอาจจะโต๊ะไหนก็สวยหมดนะ แต่แค่ว่าข้างบนน่ะมัน top view ใช่ป่ะ เออ ถ้ามามันก็จะแบบว่าสวยๆเลยแบบนี้ โต๊ะที่เราจองไปตรงนี้นะคะโต๊ะนี้ บี หก นะ B boy เผื่อใครมาเขาบอกว่าถ้าเป็นริมๆเนี่ยมุมจะสวยหมดเลย แต่ก็สวยทุกมุมแหละ ตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะที่เรานั่งสปีดโบ๊ทมา นี่กำลังมีจอดจอดเทียบท่าอยู่ อาหารมาแล้วนะคะทุกคนนี่อันนี้หมึก ทอดกระเทียม กุ้งซอสมะขามอันนั้นพิซซ่าไก่ย่างหมดไปละครึ่งหนึ่ง อันนี้ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แต่ว่าจำราคาได้ใช่ไหม เท่าไหร่
ปูปู ปูผัดอะไรเนาะ
สักอย่างแต่ก็อร่อยดีนะ คนก็เริ่มมาเยอะกันแล้วนี่มีวงดนตรีด้วย
สู่ Ocean Sky Pattaya นะฮะ ถึงฉันนั้นรู้ว่าเป็นสุขใจ เมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผลรักกัน หรือเป็นด้วยรอยยิ้มรอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ สักครั้ง ว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวอย่างดี คือรอ พบเธอ วันที่พบกัน
นี่นะคะเราก็ลงมาข้างล่างกันแล้ว มีคนมาตกหมึกกันแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ นี่จะมีแสงล่อมัน นี่ ตกเสร็จก็เอามาทำกินได้เลยนะคะก็เป็นของเราฟรีๆเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนข้างล่างเนาะที่เรา เอ่อขึ้นลงสปีดโบ๊ทกัน ดึงแล้วดึงแล้ว แสงดึงดูดมากๆอันนี้พ่อนะคะก็กำลังเรียนรู้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเป็นละ จัดมาเลย อันนี้คือเรากินอาหารเย็นเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็เดินลงมา ที่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวตกเบ็ดเสร็จเราก็จะนั่งสปีดโบ๊ทกลับท่าเรือแหลมบาลีไฮกันละ แสงสีล่อตาล่อใจมากนะคะแต่ว่ายังไม่มาเลย รอบข้างก็ยังไม่มีนะ <laughs> ยังไม่มีหมึกติดเลย ติดเหรอหมุนอ่ะอ้าวไม่ติดจ้ะ มาลองทำกันบ้าง นู่นมานู่นมานั่นอ่ะ ใช่ไหม อ้าวเหรอ เหมือนนะ ทำไมมันหนักๆล่ะ หนักเหยื่อเหรอ ล่อไป ล่อกันไป นั่งเฝ้าค่ะ ไม่ตกแน่นอน นู่นนู่นวิวพัทยาซิตี้ นี่นะคะฝีมือของเขา <laughs> ใจของเรา ก็จะน่าจะน่าจะไซส์ประมาณนี้แหละ ก็คือสามารถเอาไปทำกินได้เลยนะคะ เป็นซาซิมิหรือว่าจะไปประกอบอาหารอะไรก็ได้ เพราะว่านี้ก็ถือว่าเราตกได้ละ ผู้คนก็มุ่งมั่นกันมากนะคะ ขอให้ได้นะทุกคน กลับดีกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคน ที่นั่งอยู่เนี่ยยังไม่เห็นมีใครตกได้เลยนะ ก็ชิวๆนั่งชิวๆไปนะคะ ตากลม ตากอะไรไปนะ ตอนนี้เราจะกลับไปละ เดี๋ยวรอเรือสปีดโบ๊ทมารับก่อน เขาก็มีเป็นรอบๆนะคะ เดี๋ยวแจ้งเจ้าที่ก่อนว่าเราจะกลับ เดี๋ยวนั่งเรือสปีดโบ๊ทกลับกันนะคะ อย่างที่บอกว่ามีตลอดตลอดนะ ถ้าใครอยากกลับ
เต็มแล้วไหม
จุคนได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นเรือที่เรานั่งโอ้โหสปีดโบ๊ทตอนนี้ คลื่นแรงมาก เรือใหญ่พอสมควรเลย สวยมากทุกคนมันใหญ่พอสมควรเลย โอ้จะต้องกลับละ เรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจ กินข้าวบนเรือวันนี้ โอ้คนยังรอแบบว่ารอบต่อไปเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย คนยังเยอะมากนะคะตอนนี้ก็ สองทุ่มแล้วนะเนี่ย คนรอขึ้นเยอะเหมือนกัน คนเยอะจริงๆ เพราะว่า มันเป็นวันหยุดนักขัตด้วยเลยมั้ง คนก็ยังเยอะตลอดเนี่ย ตอนนี้กำลังเดินสวนคนแบบค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาล่องเรือตกหมึกกันกับ Ocean Sky pattaya นะคะ เดี๋ยวยังไงจะมีลิงก์อยู่ที่ด้านล่างคลิปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่การติดตามนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ เจ็ดทีไปแล้ว สวัสดีค่ะ พ่อกับแม่